เน้นๆ มีผักตุ้ยไป แม่พ่อมา นี่ผมสิกินเผื่อเด้อ
ฝากติดตามช่อง ส.สวัสดิ์ เมืองสกลนำเด้อพี่น้อง
สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สู่หม่องสู่บ่อน สู่คู่สู่คนนะครับผม พบพ้อผม ส.สวัสดิ์ เมืองสกล คนกุสุมาลย์พี่น้อง ฮ้าย มื้อนี้พี่น้อง เมนู บะ แปลกหูแปลกตาเลย ผมบ่เคยกินกุ้ง ตัดคลิปกินกุ้งจักเทื่อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ได้กุ้งแม่น้ำครับพี่น้อง กุ้งแม่น้ำ ซื้อซ่อยชาวบ้านอยู่บางปะกงพี่น้อง พอดีไปเฮ็ดงานผ่านแถวนั้น เขามาขายอยู่ข้างทางก็เลยซ่อยอุดหนุนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้เศรษฐกิจบ่ดี เพิ่นขายกิโลละ 50 บาทครับพี่น้อง แต่ชั่งมาแล้วมันบ่ฮอด 50 บ่ฮอดกิโล กะได้ 40 บาทพี่น้อง ก็เลยซ่อยซื้อเพิ่นพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่ๆอยู่เด้อครับพี่น้องนี่ กุ้งแม่น้ำพี่น้อง ได้การอยู่พี่น้องเอ้ย คักอยู่เด้ ตัวใหญ่ๆเป้งๆเลยพุ้นน่ะ โอ้ย มาพี่น้องแซ่บๆนำกัน ก่อนอื่นก่อนใด ก่อนที่จะไปกินกะ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนที่ติดตามผมนะครับเด้อ เป็นกำลังใจให้กัน มากินนำกันพี่น้องเนาะ นี่ได้ผัก โอ้ ได้การแซ่บๆ ผมคือสิ โอ้ คึดฮอดพ่อคึดฮอดแม่อยู่บ้านเด้พี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่ค่อยได้กินแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ย เอ้า มีโอกาสก็ผมสิไปเลี้ยงเพิ่นเด้พี่น้องเอ้ย นี่ๆพี่น้อง ผมสิบ่แกะเปลือกพี่น้องเอ้ย กินแกะเปลือกเนี่ย บ่แกะเปลือกเนี่ย มีทั้งน้ำจิ้มซีฟู้ดและก็น้ำจิ้มทั่วไปพี่น้อง มาแซ่บๆนำกัน นี่ผมใส่ก่อนเลย บ่แกะเปลือกพี่น้อง ซัดเลย
อร่อย
สิ่งที่ขาดไม่ได้พี่น้อง ข้าวเหนียว กินได้คือเก่าผมนะ แกล้มเข้าไป ผมว่าเนื้อมันแน่นอยู่เลย เนื้อแน่นอยู่เลย ในการดู
อร่อย
เลือกของบ่ถืก ยั่วน้ำลายพี่น้ำลายน้องเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ คำเข้าใหญ่ๆพี่น้อง
อร่อย
จวดๆพี่น้อง คักๆ โอ้ เบิ่งนะ กุ้งพี่น้อง กล้ามเบิบ เนี่ย แกะหัวมันออกก่อนเลย ผมใส่เลยผม แกะหัวมันกะซัดแล้วนี่เนาะ กิน โอ้ย นี่ใส่หัวมาเลยผม
อร่อย
เอาไปตำเฮ็ดแจ่วกุ้งคือสิคักเนาะพี่น้อง ไปดู เนี่ย เอาแต่อันนี้มันออกก็ได้แล้วพี่น้องเนาะ เฮีย อันอีแม่ ผมกินเผื่อแม่เด้อ คำนี้เด้อพี่น้องเด้อ
อร่อย
ผมบ่ค่อยได้กินเลยครับพี่น้องเอ้ย ส่วนมากเป็นอาหารอีสาน อาหารทะลงทะเลบ่ได้ค่อยกิน ไปเห็นรส คิดอยากพี่น้อง ก็เลยซื้อซอยเพิ่นเสีย โอ้ย พ่อผมมักขนาดเลยพี่น้อง พ่อมักกับ เดี๋ยวลูกชายกินให้เด้อพ่อเด้อ นี่เพื่อพ่อเลย กุ้งมันแกะยากพี่น้อง บ่มักตรงนี้แหละผม บ่มักตรงมันแกะยากนี่แหละ จวดๆ จวดๆ พอดี เอาอันขยะไว้ข้างๆ เนาะ หันข้างกิน <laughs> โอ้ นี่พี่น้องก็เนื้อเน้นๆ เนื้อแน่นคักขนาด มีผักตุ้ยเข้าไป อันน้อยพี่น้องนี่ ลองแกะ เนื้อมันพี่น้องเบิ่งเนาะ เนื้อเน้นๆ เนื้อแน่นๆ เลยพี่น้อง มันย่างกินในเตาคือสิแซ่บแล้วเนาะ แบบว่าย่างแล้วก็โซ้ยกินในเตาเลยเนาะ คือสิคัก เนี่ย แกะแล้วพี่น้อง แม่ พ่อ มา นี่ผมสิกินเผื่อเด้อ พ่อกับแม่ผมเบิ่งอยู่เลยพี่น้อง <laughs> เบิ่งลูกชายลาวกิน เมื่อวันก่อนลงอันคลิปเป็นลูกชิ้นเนาะ ลาวโทรมาว่า โห กินลูกชิ้นเป็นตาแซ่บเนาะ เพิ่นว่า <laughs> แม่ผมนะ มื้อนี้ก็เลยจัด กุ้งแม่น้ำพี่น้องเอ้ย เอาผักใส่หลายๆ พี่น้อง ผมอยากกินมันเปลือกเนาะพี่น้อง จัดพอหอมปากหอมคอนะพี่น้องเนาะ เอามาสู่พี่สู่น้อง เอามาให้พี่ให้น้องเบิ่ง กุ้งแม่น้ำ ซอยเหลือชาวบ้านพี่น้องเอ้ย เอา ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผม ส.สวัสดิ์ เมืองสกล คนกุสุมาลย์พี่น้องเด้อ หาคลิปต่อไปลง หาแนวอยู่แนวกินมาลงอีก เป็นกำลังใจให้กันพี่น้องเนาะ เอา ผม ส.สวัสดิ์ เมืองสกล คนกุสุมาลย์ ขอลาพี่น้องไปที่นี่เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ขอตัวสวัสดีครับผม
ฝากติดตามช่อง ส.สวัสดิ์ เมืองสกล นำเด้อพี่น้อง